แกร็บมาส่งครับ เดี๋ยวหมาดุไหมพี่
อ๋อ ไม่ดุครับ เอ้า มานี่ดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเป็นแกร็บที่อยู่ในคลิปด้วยครับ หลายคนออกมาดราม่าเนาะ บอกว่านั่นว่านี่ บอกว่า เอ้ย คนย้านหมานี่ก็ย้านอีหลีเด้ ก็ย้านอีหลีแหละครับ แต่ก็สิบอกว่าแม่นครับ มันเป็นคอนเทนต์นะครับ แต่ว่าเป็นคอนเทนต์จากประสบการณ์ตอนที่ผมขับแกร็บ ตอนนั้นผมหารายได้พิเศษขับแกร็บช่วงหนึ่ง ผมเลิกขับเพราะว่าแฟนตั้งท้อง ต้องดูแลแฟน ก็เลยบ่ได้ขับต่อ พอแฟน 9 เดือนแล้วแม่นบ่ ผมก็ต้องอยู่เลี้ยงลูกต่ออีก ตอนนี้ลูกประมาณ 6 เดือนจะ 7 เดือนแล้ว ก็เลยบ่มีโอกาสได้ขับแกร็บอีกเลย กินเวลามาปี 2 ปีแล้วมั้ง จากปี 20 ตอนนี้ 22 แม่นบ่ครับ ประมาณนั้นล่ะ ผมก็อยากกลับไปขับมากๆ แต่บ่ได้ไปขับ ก็เลยคุยกับแฟนว่า เฮ้ย เฮาลองคิดคอนเทนต์ที่ว่าประสบการณ์จากที่เฮาเคยขับเนี่ย เอามาแชร์ดีบ่ ผมก็เลยคิดได้ว่าช่วงหนึ่งผมไปส่งอาหารอยู่หอพักหนึ่งแถวชยางกูร หมาแม่งโคตรดุ มึงดุอีหลี มึงสิดุไปไสวะ มึงสิแล่นมาสวบกูแหม ก็เลย โอ้ย ห่ามึงเอ้ย บ่า กูมาส่งหม่องนี้เทื่อเดียวเด้อ เจอเที่ยวหน้ากูสิปัดเบิ่ง <laughs> เจอเที่ยวหน้ากูสิปัดทิ้งเบิ่ง ถ้าเจอหม่องนี้ อิหยังประมาณนี้ครับ ดุอีหลี จากนั้นก็เลยแบบ เบิ่ง เอามาลองเฮ็ดคอนเทนต์เบิ่ง ก็บ่คิดว่าคนสิเบิ่งหลายขนาดนี้ ก็ดีใจครับ ดีใจ ดีใจหลาย ขอบใจหลาย ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เอ็นดูนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ช่องติ๊กต็อก คุณวันเล่กับน้องฉลามเด้อครับ จั่งใดก็ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งครับ อย่าลืมกดติดตามผมนำเด้อ สิเป็นกำลังใจหลายแฮงในการเฮ็ดคลิป สุดท้ายนี้ผมบ่มีหยังให้ครับ แต่ว่าผมขอฝากไว้อย่างหนึ่งได้บ่ ขอฝากไว้แหน่เด้อ สุดท้ายนี้ครับ แมนยูกาก ขอบคุณครับ